พี่น้องบัดที่นี่ มื้อนี้สาวมันไปส่งลูกมาแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อน
เป็นบ่สบาย เป็น
เออ
อะไรพวก อิดโรยอะ ไปอยู่ลาวหลายมื้อมันได้อิดโรย
อ่า
ฮะ เอ้ย มีบ่ เขาสิเฮ็ดฮอดข้ามฮอดลาวผู้บ่ จักแล้ว อีกหลายปีนะมั้ง ลูกใหญ่เป็นสาวพุ้นละ
มี
สนามบินกับจักยามใด
ยากเติบไปดิ เพราะว่าข้ามน้ำเนาะ
เออ อยากขี่รถไฟก็มีแต่ไปขี่เวียงจันทน์หลวงพระบางเท่านั้นแหล้ว <laughs> รถไฟสูงนะ ความเร็วสูงนะ
ไปใช้ก็ลำบากค่ะ บ่มีเงิน
มันสถานีมันอยู่นี่ว่า ผมว่าจะเป็นสิ่ง
อ๋อ
สถานีรถไฟ
มันน่าจะตามหน้าเลย
กับบ่แน่แล้วในอนาคตนะครับ
ไปกันนะ ห่วย อยากลองอยู่นะ สักครั้งเกิดมาแบบบ่เคยขี่ได้รถไฟเลยยังก่อน
ความเร็วสูง
เออ เคยขี่แต่รถไฟปูนๆ นะเคยอยู่ ไฟธรรมดานะเคยแล้ว ขี่สระบุรี ลพบุรีนะ
รถ บขส. แล้วมันยากไป
<laughs>
วิธีนี้ได้เหรอ
มาเด้อพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันฮ้อนๆ สดซะหน่อย
เอา โอ้ ตาแซ่บนะ น้ำลายไหล
สดๆ นี่นะ
ร้านผักมาแล้วมัน
ค่ะ
จัดเต็ม
หมดกี่ทีผักเลย โทษละ
เออ
กี่ทีเนี่ยกว่า เห็นว่าค่ะนะ
เตรียมไว้แต่ละชุดมันของบ้านเราเพื่อน เบิ่งพริกพี่น้อง เบิ่งพริก อันนี้มันเป็น
คนผักก็แพง
เป็นกลยุทธ์ของเรา
เบิ่งพริกแล้วกัน จะตาแซ่บ
บอกว่ามันก็จะเว้าหยัง เจ๊ขอไว้อีกได้เอา
<laughs>
ข้อยก็จะสิว่าได้แต่ข้อยบ่ได้เอาให้
บางคนเขาก็กินเก่ง
เออ
บางคนก็มักพริกนี่เบิดบ่นี่
กินผักเลย
โอ้ บางคนเขาเจ้าแบบบ่เอากล้องแบบนี้เนี่ย คันเขาถ่ายคลิปอีหลี เขาเอาไม้มาเสียบเสียบเสียบงามๆ เต็มไม้ถือขึ้นมาแล้วกัดพวดพวดเลย ก็เห็นนะ สดร้อน
มีแฮงคอ
มีแฮงคอแล้ว
มีความรู้สึกว่าเจ็บคอเลย ข่าวกับเขาหยุดแล้วก็ไข้แน่เนาะ มีแฮงเนาะ
เออ
มันต้นประชาชนบ่แม่นหยังเนาะ
ว่ามันไปนำเขาอะไรที่สนาม
<laughs> เหลือตนตาตายายขี่อั่นสามล้อพ่วงข้างอะแหล้ว
เป็นหยัง
เอาเสียทั้งสองเลยแล้วผัวเมีย
คือเด็กน้อยนักเรียนน่ะนะมันมาแต่งตัวนี่
เออครับ
แต่อีตนเนาะ
มันเป็นสงครามมันก็คือเอาผิดหยังบ่ได้แหล้ว
ศรีสะเกษบ่ สุรินทร์
สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อยู่ตราดก็ทำท่าไปตั้ง
ข้อยก็เพิ่งจะรู้นะว่าอุบลติดกับเขมรข้อยบ่เคยรู้มาก่อนนะ
ติดแล้วเขมรมันก็
ข้อยนึกว่าอุบลติดแต่กับลาว
อ๋อ มันก็มึงเด้อที่ข้อย อั่น เบิ่งข่าวน่ะ
ไปเรียนมาจังไดเนาะ
อุบล สุรินทร์
แม่น
ศรีสะเกษ
คนผมอยู่
สระแก้ว
สวนนั่นนั่นไป
จันทน์ตราด
คนเขมรเขาเจ้าไปต่อบัตรอยู่ลาวเนาะ
อืม
เต็มอยู่เดี๋ยวนี้เป็นร้อยแต่ละมื้อนะ
อืม
เขามาจากกรุงเทพ
อา
ชุ่มจะกลับบ้านบ่ได้นะ
อืม
ทหารมีเรียงกันบ่พอแล้ว วัยรุ่นอีกบัดนี้
ก็นั่นว่า
<laughs> วัยรุ่นในเมือง
มีเรื่องมีราวกับไทยเฮ็ดหยังไทยเขาดีก็ดอ
แม่น
เออ
ไทยเขามีโรงพยาบาลมีรักษาคนยาจังซั่น
แม่นล่ะเขาช่วยเหลือเฮา
ว่ามาหาเงินอยู่บ้านเฮานะ
มีงานมีการให้เฮาเฮ็ด
วัยรุ่นอยู่กรุงเทพก็ยังบ่ยอมเดี๋ยวนี้ตามหาเขมรอยู่ใน <laughs> หม้องเฮ็ดงานนะครับ
เขาไปขายทานอยู่บ้านเฮา
เออ
มันได้เงินดีมันก็ได้ขายทานอยู่จังซั่น บ้านเขามีหยังบอกว่า
อันข่อยบ่ได้สั่งหยังแล้วเอาข่อยสั่งอันซุ่มเฮ็ดเอาเงินมาเหยียบหั้นนะ สู้ฮู้บ่ว่าเงินน่ะมันเฮ็ดให้คนมีอยากมีกินเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
มันบ่ตายย้อนนั่นตัวเนาะ
ข่อยสั่งได้ไอ้พวกห่านี่
มันบ่ตายย้อนอันนี้ตัวแม่นบ่
เออ บ่ตายย้อนอันนี้แหละ
ตายย้อนนี่
คำว่าเงิน บ่ว่าประเทศใดก็มีค่าเบิดพี่น้องเพอมันเฮ็ดให้เฮาซื้ออยากซื้อกินได้
เงินกับธงชาติ ไปเห็นน่ะ
ข่อยศูนย์
มีเสียงเพลงนะพี่น้องเหี้ยแล้วเบิ่งหมอลำพร้อม
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน พวกผู้มือนี่ถ้าบ่มีเงินอยู่แนวใด จะหายน้ำนะได้จะกินแต่น้ำพร้อม
อืม
บ่มีเงิน
ฝนตกอยู่บ่มึง2-3มื้อน่ะ
โอ้มันหัวแต่เช้าเมื่อวาน
เอออยู่หมู่ก็ตกคือกัน อยู่ลาวตกแต่ตกว่าก็ใช้ก็บ่ได้
นี่แท้ๆอยู่จังซั่นล่ะ ตกเบิดเหมือนเวียดนามบ่เต็ม
เว้าปานไกลกันเนาะลาวกับมุกดาหารก็ได้
ถามใส่ละ
<laughs> ห่าง
ฝนตก
ถามเบิ่ง
ห่างห่างกันแค่
บ้านเจ้าก็บ้านข่อยว่าติ
เออ
กะลาอยู่ไทยข่อยอยู่ลาวเขาบอกอยู่ฝนจะอยู่ฝนตกใจฝนได้อยู่นี่บ่มีฝนบ่ล่ะ
เอาสิไปว่าหยัง
ประกาศมาหาข่อย
เออ
ที่ตลาดลาตีฝนตก อยู่หอแก้วบ่ตก
เออ
เออ
มันตกเป็นบางพื้นที่
เออตลาดลาตีจากอยู่ก็จะว่าหอแก้วคือบ่ตกตกว่าซั่นน่ะแหงก็ก่ออยู่แล้วว่า
ครับ
เออ
เออ
โอ้
ตกเป็นบางพื้นที่
กินน้ำกันเลยฮะ
บ่ได้เอาเพิ่นบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเขาเลยจับให้เพิ่น <laughs>
ไอ้ดอกว่ามีผู้กวนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปส่งคนอะไรมาแล้วก็เลยมาเลย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยดื้อแล้ว
มันก็ใหญ่ไปนำแล้วเนาะ
มัน แม่มันบ่ค่อยสนใจมันก็นั่งเหมาะๆแม่ๆมันแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็ใหญ่ไปนำตัวเขาบอกเขาสอนมันฟังความคนอื่นนี่เด็กหน่อย
แม่ แม่นแม่นแม่น
ไปมื้อเช้านี่เป็นไดอันแม่ไปส่งฮอดคุณครูแล้ว
เขาบอกน้ำมันดีมันก็
ไปกับคุณครูอย่างน้ำกรดคุณครูแต่ต่อย
เขาบอกน้ำมันดีก็ฟังพวกเขา
กับพ่อกับแม่ก็ฟังความอยู่เดียวเนี่ยใครกว่าเก่า มันบ่ค่อยบอกยากนะ แบบคือว่ามือถือบ่ให้เล่นก็คือบ่ได้เล่นแล้วก็แล้ว
อืม
ให้ที่ให้อยู่จักหน่อยเดี๋ยวนั้นก็ เวลาให้แล้วบ่มีเสียง ให้บ่มีเสียงน้ำตาไหลพวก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 แต่บ่มีให้กล้ากล้ากล้าคือบ่ก่อนน่ะบ่มี
อืม
เออ มันจะต้นมันได้เห็นมันให้แบบนั้นบัดนี้ว่าเอา ให้น้ำตาไหลออกขั่วขั่วเขาบ่มีเสียงหั่นนะ
เกลียดว่าสันว่าที่
เออ แต่ถ้าเครียดนะเวลาเครียดแห้งๆอ่ะ เฮ็ดเฮาได้ค่ะแล่นเอาหัวโขกปูนได้เฮ็ดแต่แม่ แต่เฮ็ดแบบนั้นได้ค่ะเนี่ยถ้าเครียดแห้งๆเฮ็ดให้เฮาห่างอะนะ
อืม
<laughs> ครูแล้วก็ยังอยากหัวครูอะ
<laughs> กับครูก็เป็นคือกันบ่ยามเครียดให้ครูอะ
เป็น ครูก็เป็นแหละว่าคุณแม่แล้วมันนานอย่างนี้เปลี่ยนไปแบบ
เออเปลี่ยนไปแล้วเด้ว่ะ
ถ้าครูบอกว่าไม่นะไม่ได้นะห้ามเล่น นะมึงอ่ะครูกา ที่ไปใส่พนังกับที่แน่มึงครูแล้วครูว่าทนที่แน่มึง อย่าให้ครูเขาว่าหามอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะที่แน่มึงครูก่อน
เออ
แต่ครูทับทาบ่เห็นบอกจะบ่เฮ็ดเด้
อยากเขาว่า
<laughs>
แต่ครูบอกว่าอย่าอย่าเฮ็ดเฮ็ดนะจ๊ะ
<laughs>
มาเดี๋ยวที่จะไม่จะเขาอยู่ที่
ค่อยค่อย
เรียกร้องความสนใจกูอ่ะ
เออเห็นบอก
ก็อยากหัวอยู่
ค่อยคือ ค่อยคือพ้อภาพยามจะเว้าแหม
เอาอีบอกตะพาออกมา
เออ คิดออกคิดออก
แม่มึงครูถ้าครูบอกว่าอย่าประเทศรถโกกรถถ้าครูเห็ดใช่แบบบ่เห็น
เออ เออ
มันก็แล้วไปอะนะ
เออก็คือเฮานั่นแหละไปหน่อย
มันเจอครูก็ทำเป็นบ่เห็นครูอ่ะ
เออ แต่ถ้าเป็นบ่เห็นมันก็รู้จัก
เออทำเป็นไปโขกแล้วก็ย่างมาหาเฮาเด้ครูอ่ะนี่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 วะนี่นี่เจ็บเพราะว่าเอ้าก็เจ็บนะสิก็มานาเป็นแบบนี้แล้วก็เอายาหม่องมาทาให้เพิ่นแล้วก็บอกครูเราไปหาหมอเหรอ
จ้างอยู่เหรอสิ
เออ
บอกให้คุณครูพาเพิ่นไปหาหมอ
ไอ้แล้วหมู่
เรียกร้องเรียกเอง
บ่งงบ่หมู่น่ะ
เอาก็ห้ามแล้วขมูแล้วห้ามไม่ให้เห็ดนะ
เพิ่นบ่คือหมู่น่ะ เออ
เอ
เขาก็เลยว่าจ้าง
อเขาบัวจ้างเพิ่นได้เพิ่นก็บ่อยากคือหมู่ในปานใดนะ
เออเขา เพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยนั่นอยู่อะนะ
ก็อยากหัวอยู่แต่ว่าหมู่ก็ดีดีได้หมู่ก็ได้เออก็ได้อยากหัวมานายครูสอนให้ฟังก็หัวแท้หัวว่ากับเรา
เออ
มันจะมีวิดีโออย่างในโรงเรียนมันเห็ดตลกตลกแล้วก็ส่งให้เบิ่ง
อืม
เออ
ครูก็ดีดีจะครูก็ได้
แต่คุณครูเขาก็เข้าใจว่าเด็กน้อยมันเป็น
ยังว่าโชคดีได้ครูดีอยู่
ออทิสติกเนาะ เอาพี่น้องให้น้องม่นต์เว้ากับแม่ค้าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เจรจาไปพี่น้องโอเค